25 เดือนกรกฎาคม 2565 พระวินัย หรือพระโก หลวงพี่น้อย พระประเสริฐ ติสรโน สามเณรวัชรินทร์ ทองแดงห่วง โยมพี่จำลอง ทัพประชา ก็ได้ช่วยกันติดป้ายพุทธประวัติ เป็นศาสตร์ เป็นการเรียนรู้พุทธประวัติ เป็นสื่อการเรียนการสอน ภาพกิจกรรมฝาผนัง ศาลาศรีภาวนาวิสุทธิ์ วัดหนองหัวฟาน อนุโมทนาสาธุการร่วมกัน สาธุ สาธุ หลวงพี่น้อย รีดให้นั่นเด้อพี่เด้อ รีดให้ติดเลยเด้อ อย่าให้งองพี่ อย่าให้โก่ง รีดลมออกเลย แล้วมันจะได้ติดนานๆ เองรีดให้ ไม่ให้มันโป่ง ไม่ให้พอง